Praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down, 'cause I'm not.
ก็มาพบกับช่อง Sakura Channel นั่นเองนะวันนี้เห็นเราแต่งตัวสไตล์แบบนี้ก็คือเล่นน้ำนั่นเอง วันนี้นะจ๊ะเราจะมาแจก ไอ ดี สวนน้ำนั่นเอง โอเค ไอ ดี สวนน้ำเนาะ เอ่มเดี๋ยวแจกกันเลย เราเอ่มเข้าไปแจก ไอ ดี ก็ ก็เอา ไอ ดี นี้เลยเนี่ย กดเข้าไปตรงใส่ ไอ ดี ตรงนี้นะ นี่ตรงเนี้ยเห็นไหม แล้วก็ ไอ ดี ตามนี้เลย คือเราใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ตามนี้เลยนะ นี่ กดโอเคไปเลย เห็นไหมก็จะเด้งมาประมาณนี้ก็ ก็กดออกเลย แล้วก็รอให้มันประมวลผลโอเค ทางขึ้นลูกศรแล้วก็กดออกนะ แล้วก็ไปตามลูกศรเลย หนีบินไปเลยจ้ะ นั่นไงจ้ะ สวนน้ำ อันนี้คือสวนน้ำที่ใหญ่มากๆ แล้วก็แอบไปข้าง แล้วเราก็แอบไปครั้งหนึ่งแล้วแหละ แอบไปดูมาก่อนนะ นี่ใหญ่มาก ชอบทางเข้ามากเลยทุกคน นี่เวอร์วังอลังการ โอ้ น้ำท่วมหัว <laughs> โอ้ย ออกไม่ได้ ไปทางนี้ เราไปลองเล่นกันดูนะ นี่ โอ้ย เล่นอันไหนดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อัน อันนี้ไหม เอานี้ไหม ไปเลยจ้า โอ้ย ไปได้ไหมเนี่ย อ่ะ ไปได้แล้ว ต้องกดตรงกระโดดได้นะ จะไปได้ โอ้ สไลด์มาแล้ว อ่ะ จมน้ำเลย เราก็เล่นอันอื่นได้ด้วยนะ มีเยอะเลยเนี่ย โอ้ น้ำท่วมหัวเลย ตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์ นี่เป็นสายรุ้งเลย โอ้โห นี่ เมื่อกี้เราเล่นอันไหน เมื่อกี้เราเล่นอันนี้เหรอ เกียวได้เล่นอันนี้ เราเล่นอันนี้ เราเล่นอันนี้ อันนี้ของเด็กมากเลยทุกคน นี่ก็เป็นที่นั่ง ตากแดด นู่นนู่นไปทางโน้นแหละ เล่น เล่นอันที่เป็นแบบนี้ไหม เราจะเล่น มาเลย ยูฮู อ้าวอะไรเนี่ย ยูฮูโอ้ช้ามาก กดตรงกระโดดจะเร็วๆ โอ้ท่วมเลยแหละ แล้วก็ แจก ไอ ดี สวนน้ำไปแล้วนะ ทุกคนก็ มาใช้ ไอ ดี ของ เราเยอะๆทุกคน นี่อันนี้มัน จะว่ายน้ำ ได้ไหมไม่รู้ ได้น้ำจริงๆไหมเนี่ย เนี่ยว่ายได้นะข้างหลังเนี่ย นี่ ว่ายได้เลย ก็เอา ไอ ดี ไปใช้กันเยอะๆนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย